สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ
สุดขีด weekend รายการที่จะทำให้ weekend ของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วง summer อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนะต้องถึงแบบที่เที่ยวที่เป็นทะเลอย่างแน่นอนแล้วอะวันนี้เรามาที่ไหน
ใช่ครับ เกาะล้านพัทยา
วันนี้นะคะเราจะพาไปแนะนำแบบที่เที่ยวแบบเด็ดๆเลยแล้วก็ร้านอาหารที่อร่อยมาก
และที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือกิจกรรมที่พิเศษมากๆคือกิจกรรมทางน้ำครับ ไปกันเลย
ๆไปกันเลยดีกว่า
การเดินทางจากกรุงเทพมาเกาะล้านนะคะ มีทั้งรถตู้แล้วก็รถทัวร์ค่ะ แล้วมาลงที่แยกพัทยาใต้ ต่อด้วยรถสองแถวมาลงที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ คนละ 10 บาทค่ะ แล้วก็ขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปที่ท่าหน้าบ้านหรือว่าเกาะล้าน ราคาคนละ 30 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากไปแบบส่วนตัวนะคะ ก็มีบริการเรือสปีดโบ๊ทค่ะ คนละ 300 บาท แต่บนเกาะห้ามเอารถส่วนตัวมานะคะ เพราะว่าบนเกาะมีบริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ คันละ 200-300 บาทต่อวัน หรือถ้าใครอยากนั่งรถสองแถวนะคะ บนเกาะก็มีบริการเหมือนกันค่ะ คนละ 20 บาทแล้วแต่ระยะทางค่ะ
แล้วตอนนี้มาอยู่กันที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดตาแหวนครับผมหาดตาแหวนนี่เป็นหาดที่นิยมที่สุดเลยของนักท่องเที่ยวนะครับเพราะมีทั้งกิจกรรมทางบกและก็ทางน้ำ
แต่เขาอยากถ่ายรูปไปถ่ายรูปกันก่อนเถอะ
โอ้แต่เรามาที่นี่ทั้งทีเราก็ต้องไปเล่นน้ำก่อนสิอยากเล่นน้ำอ่ะ
ร้อนอ่ะ
เราไปเล่นน้ำกันก่อนเถอะเอางี้ดีกว่าเราแยกกันเดี๋ยวเมย์ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำ
โอเคงั้นค่อยมาเจอกันเนาะ
โอเคนะโอเคแล้วเจอกัน
บาย
นี่คือหาดสังวาลนะคะ อยู่ติดกับหาดตาแหวนเลย และหาดนี้นะคะ มีสะพานไม้พาดผ่านโขดหินอย่างสวยงาม ผู้คนจะชอบมาถ่ายรูปกันที่หาดนี้นะคะ เพราะว่าได้วิวสวยมากๆเลยค่ะ
หาดแสมเป็นหาดที่ค่อนข้างยาวค่ะ สามารถมองเห็นได้จากจุดชมวิวของเกาะล้าน สิ่งที่น่าสนใจของหาดนี้นะคะ ก็คืออาคารปากกระเบน ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าอยู่บนเกาะค่ะ ซึ่งถ้ามองจากทางเข้าหาดแสมนะคะ ไปที่ทะเล อาคารปากกระเบนจะอยู่ทางขวามือค่ะ และถ้าเกิดใครต้องการพักใกล้ๆนะคะ ที่หาดแสมก็มีบริการห้องพักด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นหาดนวลนะคะ เป็นหาดที่เงียบสงบค่ะ แล้วก็เป็นหาดที่มีโขดหินเยอะมาก นักท่องเที่ยวที่ชอบการเล่นน้ำนะคะ จึงไม่ค่อยชอบหาดนี้เท่าไหร่ แต่ฝรั่งอะค่ะ มักชอบมาอาบแดดกันที่นี่ เพราะว่าเป็นหาดที่เงียบสงบ แล้วก็มีลมเย็นสบายตลอดเวลา แล้วก็ที่หาดนี้นะคะ มีเตียงผ้าใบให้บริการด้วย ปัจจุบันค่ะ มีบาร์สำหรับนั่งดื่มชิลๆ ทำให้นักท่องเที่ยวชอบมาที่หาดนี้มากขึ้นค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหาดสองวานะครับ แล้วต่อไปเราจะไปดำน้ำกันหรือที่เรียกกันว่า snorkeling ไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างล่างจะมีอะไร
Flowers start to bloom in every different hue, from violet to pink and blue. I can feel a change, no, I am not the same. I'm lucky to be here with you. This feels right, feels so bright, bright. All the world somehow starts to shine, shine with you by my side. Life is rosy. Ba, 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 ba. Shades of green melt into tangerine. I watch the sun, it's setting in your eyes. Can you tell I'm wrapped up in your spell? Yeah, it's all good and well. I think I realize this feels right, feels so bright, bright. All the world somehow starts to shine, shine with you by my side. Life is rosy, beautiful, yeah, it's so wonderful. Oh, darling, don't you know that life is rosy, beautiful, yeah, it's so wonderful. Oh, darling, don't you know that
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมดำน้ำในครั้งนี้ มีอะไรให้ดูมากมายเลย ทั้งบริเวณผิวน้ำและข้างล่าง มีทั้งปะการังแล้วก็ปลาหลายชนิดนะครับสำหรับใครที่สนใจในการดำน้ำหรือว่าอยากเห็นสิ่งสวยๆงามๆใต้น้ำก็สามารถมาดำน้ำได้ที่เกาะล้านนี่แหละครับ ตอนนี้เรา ไปหาคุณเมย์กันดีกว่าว่า ไม่รู้ว่าถ่ายรูปไปถึงไหนแล้วไปกันเลยครับ ถ่ายรูปด้วยคน
มามา หนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะแล้วไปดำน้ำมาเป็นไงบ้าง
โอ้น้ำโคตรใสสนุกมากไม่คิดว่าใกล้กรุงเทพจะใสขนาดนี้
จริงปะ โอ้โห
แต่ว่าเล่นน้ำมาหิวแล้วเราไปหาอะไรกินกันดีไหม
เขามีร้านเด็ดเดี๋ยวพาไปกิน
จริงป่ะ
จริง
เด็ดจริงหรือป่ะ
จริงโคตรจริงอ่ะ
ไปงั้นไปกันเลยดีกว่า
ปะ
เอ้ยแล้วนี่ไป เปลี่ยนชุดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็อยากใส่กระโปรงไงมาทะเล
อ๋อไม่ได้เล่นน้ำเลย
อ่ะเอออยาก
อ๋อจริงหรือเปล่า
พูดเลยไม่เชื่อ มีเชื้อราต่างๆ
ไป
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โอ้ยอิ่มจังเลย
อร่อยปะ
อร่อยมาก
ค่ะถ้าเกิดผู้ชมมาที่เกาะล้านนะคะ ต้องไม่พลาดร้านนี้แน่ๆเลย เพราะว่าชื่อว่าร้านครัวชา
ชลิตา
ซีฟู้ดอร่อยมากอยู่แถวท่าหน้าบ้านเองลงเรือมาก็เจอเลย
สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็ได้หมดลงแล้ว เราพบกันใหม่ weekend หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับ